สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีความเห็นจากณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับกรณีที่แฟนคลับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรียกร้องให้ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าณัฐวุฒิหัก FC เพื่อไทยค้านถอนตัวอ้างเผด็จการรอขย่ำเนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อซึ่งเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ การเลือกตั้งเนี่ยจบลงไปแล้วนะครับ แต่การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่จบปรากฏความเคลื่อนไหวทั้งในทางที่เป็นจริงและก็ข่าวลับข่าวลือข่าวลวงมากมายในสถานการณ์แบบนี้ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการยื่นข้อเรียกร้องของกองเชียร์พรรคเพื่อไทยกลุ่มหนึ่ง ขอให้พรรคเนี่ยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ประกาศชัดว่านี่เป็นความเห็นเป็นความต้องการในกลุ่มของพวกเขาและพร้อมเคารพการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะตรงกับข้อเรียกร้องหรือไม่ก็ตาม แน่นอนละครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้นะครับ แต่ผมก็เห็นความจริงด้วยว่ากลุ่มที่มายื่นหนังสือเป็นพี่น้องที่ร่วมต่อสู้กันมาแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยตัวจริง การที่ผมไม่เห็นด้วยเนี่ย ผมยืนอยู่บนความเข้าใจและก็ความเคารพในความคิดและความรู้สึกของพวกเขานะครับ การที่เราไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งถือเป็นความสูญเสีย เป็นความผิดหวังแล้วก็บาดเจ็บครั้งใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเจอมาก่อน แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ครับผ่านไปได้ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความตระหนักรู้ในสถานการณ์ และก็ความศรัทธาเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเพื่อจะได้กลับมายืนในที่เดิมที่ที่เราเคยยืนมาตลอดอีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์มาแล้วหลากหลายนะครับ ทุกครั้งเราเอาชนะทุกอุปสรรคทุกคู่ต่อสู้ด้วยแนวทางประชาธิปไตย เราเคยสูญเสียอำนาจรัฐเพราะว่าถูกรัฐประหารสูญเสียกระทั่งพรรคที่เรารักเพราะว่าถูกยุบถูกทำลายและทุกครั้งเราก็กลับมาได้ เราเคยสูญเสียอะไรไปมากมายแต่เราไม่เคยสูญเสียจุดยืนประชาธิปไตย การพลัดหลงจากชัยชนะในครั้งนี้เนี่ยเป็นด่านทดสอบสำคัญว่าพรรคเพื่อไทยจะผ่าตัดใหญ่ตัวเอง แล้วเดินหน้าสู่ความเป็นสถาบันการเมือง หรือว่าจะเป็นเพียงแค่เรือที่ร้างอับปางลงกลางคลื่นลมของความเปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่า หัวใจยังไม่หมดแรงฝันเนี่ยก็ขอให้รวมพลังกันลุกขึ้นยืนแล้วก็ทำหน้าที่สำคัญที่สุดของเราในวันนี้คือปกป้องชัยชนะของประชาชนนะครับ ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลสนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับประชาชนแข่งกันทำงานอย่างสร้างสรรค์รอวันให้ประชาชนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในสนามเลือกตั้ง ไม่มีเกมอื่นแล้วครับ ไม่มีทางเดินอื่นสองพรรคต้องเดินไปด้วยกันสิ่งที่ยังเห็นต่างให้ไปจบในวงเจรจาครับถ้าปล่อยมือกันเท่ากับปล่อยมือจากประชาชนด้วยนะครับ ผมไม่ได้มองโลกสวยเพราะว่าโลกที่ผมสู้มาเนี่ยมันเจ็บปวด แต่ผมเชื่อว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่คนส่วนใหญ่ต้องการคือแบบนี้แหละครับ ถ้าหากว่าจะขัดใจกองเชียร์ไปบ้างเนี่ยก็ขอให้เชื่อนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเททำทุกอย่างสุดความสามารถ แต่เมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยืดอกรับทั้งที่ในใจก็บอบช้ำไม่น้อยไปกว่าทุกท่านหรอกครับ สำหรับผู้สนับสนุน2พรรคหลักที่ผลักอกกันอยู่ในโลกออนไลน์จริงอยู่นะครับว่าหลายคนเนี่ย ยืนตรงกันข้ามกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็จริงอีกเช่นกันว่าอีกหลายคนเคยกินเคยนอนถูกเข้าไล่ฆ่ากลางถนนกันมา แม้วันนี้เราจะไม่ใช่คนพรรคเดียวกันแล้วเนี่ยแต่ก็ขอให้นึกถึงวันที่เราเคยกอดคอต่อสู้มาด้วยกันบ้างนะครับ สิ่งใดที่เคยเจ็บคำใดที่เคยช้ำร่วมกันจากการถูกเหยียบย่ำโดยฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย ละวางเอาไว้บ้างเถอะครับอย่าได้นำมาใช้ต่อกันพลังฝ่ายเผด็จการที่เงียบอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ยอมแพ้นะครับแต่เขารอวันรอเวลารอจังหวะที่จะไล่ขย่ำเราแล้วใครซะอีกล่ะครับที่เป็นเป้าหมายถูกกระทำนอกจากเราผู้เป็นเพื่อนร่วมตายที่เคยต่อสู้เคียงข้างกันเนี่ยแหละครับ